บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ที่สวยๆนะคะ ที่รีสอร์ทไม้ใหญ่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้พาเด็กๆไปพักที่นี่ค่ะ เมื่อเราเข้าที่พักยามค่ำคืนนะคะ จะมีแสงไฟตลอดทั้งเส้นทางค่ะ ซึ่งต้นไม้เมื่อกี้ก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วนี้ทางเข้าที่เราเข้าไปค่ะ เขาก็จะประดับด้วยไฟหลากสีที่ต้นไม้นะคะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีสะพานข้างบนด้วย น้องตังได้เดินด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แต่แม่ลืมถ่ายนี่ต้นไม้เขาก็จะประดับไฟแสงสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ วันนี้เป็นช่วงปีใหม่ค่ะ ได้พาเด็กๆมาเที่ยวที่จังหวัดกำแพงเพชร แวะที่นี่ก็เลยรีวิวที่พักสักนิดนึงค่ะ เผื่อโอกาสหน้าได้มีมาอีก หรือใครเห็นคลิปนี้อยากมาพักที่นี่ก็ห้องสะอาดเลยค่ะนกขอบอกค่ะ แล้วบรรยากาศยามค่ำคืนก็ดีนะคะ เด็กๆชอบมาก แสงไฟสวยงามค่ะ น้องตังจะตื่นเต้นเป็นพิเศษกว่าพี่ต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทางขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะขึ้นที่แม่ถ่ายให้ชมเมื่อกี้นะคะ เป็นทางที่เดินบนต้นไม้นะคะ ระหว่างต้นไม้กับต้นไม้นะคะ น้องตังจะชอบนี่ค่ะ แล้วเขาก็มีห้องพักหลากหลายให้เลือกนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยว หรือบ้านที่เป็นแฝดหรือจะเป็นเหมือนทาวน์เฮาส์แล้วก็บ้านเป็นหลังๆก็มีค่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบ แล้วก็รวมอาหารเช้าให้ด้วยนะคะเบ็ดเสร็จ อาหารเช้าก็อร่อยค่ะ วันนั้นที่นกทานกันนะคะนี่ยามค่ำคืนมีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดเลยค่ะ น้องๆชอบค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนบ้านพักวันนี้เราพักแบบครอบครัวเป็นแบบนี้นะคะ ในราคา 1,500 บาทมีวันนี้ถ่ายมาให้ชมหลากหลายแบบนะคะ ใครชอบก็มาเลยค่ะ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้คุณแม่และพี่ต้นไม้กับน้องมีตังด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวที่พักอีกค่ะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ